โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดอย่างเช่นเคย ซึ่งวันนี้ทุกคนผมต้องบอกเกริ่นไว้ก่อนตอนต้นคลิปก่อนที่ทุกคนจะได้เข้าไปรับชมนะครับผม อันนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของผมแล้วนะฮะแล้วก็เป็นการที่ อันนี้พูดจริงนะคือไม่ได้มาโกหกโกมีมุกซ้อนนะ คือก็อยากจะบอกว่า part นี้เนี่ยเป็น part สุดท้ายแล้วทุกคนวู้ฮู้ หลังจากที่เราเล่นมาประมาณ ห้าสิบเก้า part โอ้โห พี่เวฟฮะพี่เวฟฮะทำไมพี่เวฟถึงไม่เอาให้มันถึง part หกสิบเลยฮะ กูกวนตีน ใช่ กูอยากกวนตีนเฉยๆเนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอก คืออยากจะให้มันเป็นเลข ห้าสิบเก้า อ่ะ <laughs> เฉยๆ ก็เป็นระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยผมที่เราเล่นซีรีส์นี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเราแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาทำบ้านให้กับราชาหนูแล้วก็หนูทุกตัวมาอยู่ด้วยกัน เออซึ่งวันนี้นะครับผมเราได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าพี่เวฟเนี่ยจะทำนี่ใช่ไหมทุกคนเน่มันคือว่าองครักษ์หนูอ่า องครักษ์หนูคือตัวไหนวะ นี่คือไอ้ไม่ใช่นี่ไงอ่านี่คือองครักษ์หนูซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า mod นี้เนี่ยเราอาจจะเล่นได้ไม่ครบนะเพราะว่ามันมีเยอะไปหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้กูเริ่มเบื่อขี้หน้าหนูแล้วทุกคน <laughs> มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำองครักษ์หนูกันซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ฟาร์ม redstone แล้วก็มาเป็นอ่าบล็อกไว้อ่านี่ไงแบบ นี่ redstone ไว้เป็นบล็อกถามว่าแล้วก็มีได้ฟาร์มมันนี้ไปด้วยนะครับประมาณหลายเครื่องเลยซึ่งเราจะมา craft หนูเนี่ยองครักษ์ประมาณสักสี่ตัว อ่าเท่ปะคือแบบมีหนูองครักษ์สี่ตัวหนึ่งสองสามเลี้ยวก็มันจะต้องใช้เป็นบล็อกเหล็กใช่ไหมบล็อกเหล็กบล็อกเหล็กอ่า ดี ซี the block เหล็ก come on baby อันนี้ไงบล็อกเหล็กแล้วก็ต้องใช้เป็นอะไรวะใช้เป็นเฮ้ย เดี๋ยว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  ใช้หัวหนูเลยเหรออ๋อ วิราคาแพงอยู่นะใช้หัวหนูด้วยเหรอทุกคนแล้วก็ใช้ปืนกลสองอันเนี้ยมาแบมหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวอ่า พอดีเป๊ะโอ้โหการท้าทายสำเร็จ เถอะแล้วก็มาเดี๋ยววันใน part นี้นะครับผมเราจะมาสร้างบัลลังก์ให้กับหนูกัน บอกเลยว่าบัลลังก์นี่อาจจะต้องยิ่งใหญ่ใช่คือตอนนี้กูบล็อกทองมาแล้ว <laughs> คือตอนนี้บล็อกทองมาแล้วพร้อมที่เราจะให้หนูเรามันมาอยู่บนบล็อกทองแล้วทุกคนนี่มันคือห้องสำหรับการให้พระราชาอยู่เว้ยซึ่งเราจะมาทำแบบว่าเป็นบัลลังก์ให้เจ้าหนูตัวนี้นั่งกันไว้ทุกคน part สุดท้าย <laughs> ลาก่อนนั้นลูกหนูทุกไหล ข้าขอบคุณมากเลยที่พวกเจ้าอยู่กับข้ามาโดยตลอด พวกเจ้าคงเป็นหนูที่ดี ข้าคงมาส่งพวกเจ้าได้แค่นี้แหละโอ้โห นี่ไงบัลลังก์พระราชาเสร็จแล้ว ทำไมมันง่ายจังวะเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมว่าเราจะต้องทำนี่ด้วยไว้ทุกคนไฟ เออมันจะมีแบบโต กระปกกระเปียกได้ไงแล้วเดี๋ยวนะเราจะต้อง craft มาเป็นนี่เลยฮะโซ่ This is โซ่ come on baby นี่อะโซ่แล้วก็ craft เยอะเลยก็ได้ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะมันไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้วก็เอาไอ้เหล็กมา craft เป็น torch torch เอาไป craft เป็นตะเกียงอ่าแบมตะเกียงแล้วก็เหมือนจะมีบล็อกเราต้องเป็นบล็อกทองใช่ไหมบล็อกทองมันสามารถไป craft อะไรได้ไหมทุกคนที่มันเป็นแบบที่มันเป็นแบบ item สวยๆแบบบล็อกทองเอามา craft เป็นอันนี้ได้อันนี้ได้เป็นนี้ได้เป็นกระเป๋าได้แต่ว่าอืมไม่ค่อยเท่เลยไหมเออมันไม่สวยอ่ะโอเคงั้นเราเอาแค่นี้ก็ได้มา เราต้องใส่ไฟให้กับพระราชาด้วยทุกคน พระราชาก็ต้องดูดีที่สุดนะเราจะเอาไว้ตรงไหนตรงกลางตรงนี้ก็น่าจะตรงกลางได้แล้วป่ะนี่ทำไมมันดูบินช้าๆอ่านี่เราจะใส่นี่เลยแล้วก็ตามด้วยตะเกียงนะครับผมโดยที่เราจะให้ตะเกียงเนี่ยผูกอยู่กับทองอ่าแบบนี้ นี่ นี่ประมาณแบบนี้เลยนี่เรียบร้อยแล้วก็มีหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็มีสี่อันนี้จะยาวที่สุดนี่เป็นการแบบว่าเพิ่มความสวยให้กับพระราชาของเราเว้ยนี่อันนี้คือราชาหนูนี่แหละสุดยอดแล้วแล้วก็เอามาปิดตรงนี้ด้วยให้มันสว่างเลยคุณดูมืดมืด <laughs> มืดชิบหายเลยมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปวางตรงนี้มึงทุบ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 โป๊ะแตกนี่ไงแล้วก็มาแขวนฝั่งนี้เราจะแขวนให้ทุกครบทุกด้านนะทุกคนเพื่อที่ได้มันเหมาะสมกับพระราชาเนี่ยอันน่าก็เท่ว่ะนี่แหละคือบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าเฮียไม่ใช่วันพีช ไปเดี๋ยวเราจะเอาพระราชาของเรามานั่งกันนะทุกคนซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วใน part ที่แล้วอ่ะเออว่าแบบว่าคือตอนแรกเนี่ยหลายๆคนพี่เวฟพี่จะทำนู่นทำนี่เยอะอยู่ไม่ใช่เหรอครับแต่ว่าพี่เวฟได้จำกัดคลิปไปแค่สามเอ้ยห้าสิบเก้าห้าสิบเก้า part ไงก็เลยได้แค่นี้นี่เห็นไหมมีหนูพระราชาตัวมึงนี่ไม่สมกับบัลลังก์เลย <laughs> เออกูว่ากันแหละตัวมึงเนี่ยไม่สมกับบัลลังก์เลยตัวกระตี้หนึ่งอ่ะโอ้โถ มึงตัวเล็กจังวะโอเคมาเดี๋ยวเราจะต้องไปนำลูกลูกน้องเออต้องใช้คำว่าลูกน้องคือแบบเบเบเบอ่าจะมีอันนี้เป็นหน่วยอ่าอะไรไม่รู้แหละเอามาก่อนแล้วอันนี้เป็นไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรวะกูกูไม่เข้าใจกับอันนี้มากแล้วก็มีหน่วยนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้เป็น สายอาชีพเนี่ยเราจะต้องมา ยุติโรงงานเราแล้วทุกคน ทุกตัวเลิกทำงานได้แล้วนี่คือวันสุดท้ายของนายแล้วเพื่อนเราจะปรับให้พวกเขากลายเป็นอยู่นิ่งๆนะทุกคนเลิกทำงานได้แล้ว พักพักแล้วโอเค เขาเลิกทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราจะจับเข้ามาหนึ่งสองอ่ะไม่ได้เหรออ๋อสามตัวแล้วโอเคปะเดี๋ยวเราจะทำการย้ายหนูทุกตัวเข้าไปอยู่ในปราสาทนะทุกคนมันคือวาระสุดท้ายของที่นี่แล้วมันคือวากาดาถุยไม่ใช่นี่ อันนี้เป็นหนูวรรณคดีเนี่ยเอามาไว้เป็นเขาเรียกว่าเอ่อเบ ไอ้มันเข้ามันมากเลยนะมันแล้วก็ไอ้หนูสองตัวนี้ยึดอุปกรณ์มาพวกมึงเปลี่ยนอาชีพนี่เฮ้ย ตาแดงด้วยว่ะทุกคนเฮ้ยอย่างเท่ว่ะเฮ้ยอย่างเท่เกินแล้วก็คาบดาบไม่ไม่มัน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 ไม่ควรคาบดาบอ่ะ มันควรคาบเป็นแบบ อะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดาบโอเคเอานี้มาก่อนแล้วก็อันนี้ทุบออกครับทุกคนอ่าผมจะเอาหนูตัวนี้ไหมฮึบโดดออกอ่า เขาจะอยู่อยากให้เขาอยู่ช่องแบบตรงๆอ่ะอ่าโอเคไอตัวนี้มานี่อันนี้คือแบบองครักษ์พิทักษ์พระราชาเลยมึงอันนี้มาวางตรงนี้ฮึบ อ่าโดดออกได้โอเค แล้วก็เราต้องการหนูแบบองครักษ์อีกแค่สองตัวนะทุกคนอันนี้ก็ ลาก่อนนะลูก ข้าขอให้ทุกตัวโชคดีตอนแรกว่าจะทำอะไรเยอะกว่านี้อยู่แต่กูขี้เกียจ <laughs> มาแล้วมาเลยพอแล้วพอแล้วเลิกตกปลาได้แล้วเลิกตกปลาเลิกเลิกเอานมได้แล้วพวกมึงเนี่ยเลิกเอานมได้แล้วรีบมาเลยไปเป็นองครักษ์ที่ปราสาทเลยไป นี่คือที่ที่พวกนายจะสุขสบายที่สุดเรามีชีสให้พวกนายกินอย่างแบบเพียบพร้อมเอออยากกินชีสเท่าไหร่ก็ไม่จำกัดโอเค อันนี้ก็ใส่ให้เขาไปฮะวันนี้มามาเป็นองครักษ์ให้ให้พระราชามาฮึบนี่ตรงปะวะไม่ตรงวะอ่ะตรงกลางตรงตรงกลางนิดนึงนิดนึงอ่า อันนี้มาเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไปอยู่บนหัวกูอันนี้ไปนี่องครักษ์พิทักษ์พระราชาฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตรงอ่ะโอเคดันดันดันอ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่เวฟครับมันมีวิธีทำให้มันเหมือนปราสาทมากกว่านี้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปไหนอะไรอะไรไม่ต้องชิ่งไม่ต้องชิ่งมึงอ่ะไม่ต้องชิ่ง เออไม่ต้องชิ่งไปเดี๋ยวเราไปดูดิว่ามันมีอะไรให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าอืม เมื่อกี้กูจะมาเอ้ยมันเอาเออเอาเอาหมวกโจรสลัดไปไปใส่ให้องครักษ์ก็ได้นะสี่ตัว เออว่ะเป็นหมวกโจรสลัด Pirate of the Caribbean เอออย่างนี้ก็ได้แล้วก็อ่าตอนนี้เรามีขนแกะปะขนแกะมันมีให้ซื้อป่ะทุกคนเดี๋ยวขอดูดิจำได้ว่ามันมีขนแกะให้เราซื้ออยู่นะขนแกะให้เราซื้อเนี่ยขนแกะสีแดงด้วยนี่แหละสิ่งที่เราต้องการเราต้องการขนแกะสีแดงเว้ยอ่าเอาไปทำไมขนแกะสีแดงเอาไปทำไม ก็เอาขนแกะโอ้โหมรกต ที่กะเก็บสะสมมา เดี๋ยวนะขนแกะสีแดงกูจะเอาอะไรอ๋อกูจะเอามรกตไปแลก คือเราจะเอาขนแกะสีแดงเนี่ยทำเป็นพรมนะทุกคนนะก็คือว่าเป็นแบบปูพรมแม่ราชาเออเราจะมาปูพรมแม่ราชากันนี่ไป let's go อันนี้เก็บไว้ตรงนี้แหละไปนี่แหละนะคือวาระสุดท้ายของแมปหนูของเราแล้ว ข้าขอบคุณทุกท่านมากนะที่เดินทางกับข้ามาโดยตลอดทั้งห้าสิบเก้า part นี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ข้าได้ได้นานมากๆซีรีส์หนึ่งเลยแหละแต่ข้า thank you เจ้ามากอันนี้วางไปเราจะวางพรมเนี่ยเป็นพรมแดงนี่ไงองครักษ์อะเธอ เฮ้ยเราลงบัลลังก์เอ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงเอ้าเขารักใส่หมวกด้วยวะ เอออย่างนี้นะเหมือนหน่อยเอออย่างเงี้ยเหมือนหน่อยโอ้เขารักใส่หมวกมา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 อันนี้คือประชาชนอันนี้คือประชาชนเอประชาชนอันนี้คือพระราชาที่ดีเนี่ยแล้วก็มีประชาชนที่น่ารักอ่ะเดี๋ยวพี่เวฟขอขนหนูทั้งหมดในบ้านเราที่มีทุกตัวมาอยู่ที่นี่ก่อนละกันนะทุกคนนะมันอาจจะใช้เวลาสักครู่แต่ขอขนก่อนไม่ว่าจะหนูตัวไหนที่ทำงานอยู่หรือว่าไม่ได้ทำงานเราจะขนมันมาให้หมดเลยป่ะเดี๋ยวขนหนูก่อนไปเร็วลูกพวกเราต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วเลิกทำได้แล้วอาชีพนมเนี่ยเขาไม่ทำกันแล้วไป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 อยู่ในปราสาทไปทุกคนวาร์ปเรียบร้อยนี่คือจำนวนหนูของเราทั้งหมดเว้ยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะดูอย่างนี้มันก็เยอะอยู่นะ <laughs> จำตัวไหนได้บ้างไหมนี่ตัวนี้เจอรี่ใช่ป่ะเจอรี่เออจำได้อยู่เจอรี่อันนี้เจอรี่คาบศพใครวะศพเฟรมอะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วหนูเฟรมไอ้หนูเฟรมกูลืมไปแล้วโอเคตอนนี้ก็มีประชากรหนูเนี่ยผมมาอยู่ในนี้แบบจำนวนเยอะมากโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วก็ผมผมอยากจะได้เอ้ยมันมีขี้หนูด้วยอะทิ้งไปไม่ต้องการโอ้สกปรกก็โธ่บัลลังก์ของพระราชาจะมีขี้หนูได้ยังไงเออเนี่ยมาเราจะมาทำไอ้นี่ไปทุกคน บล็อกเอาไปเอาไปทำไมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พระราชาจะต้องแบบมีทรัพย์สมบัติเยอะดิอ่า เนี่ยทรัพย์สมบัติของพระราชามันจะต้องมีแบบบล็อกมรกตโอ้โหผมไม่เคยเอาบล็อกมรกตมาทำอะไรอย่างนี้เลยทุกคนเอออย่างมากก็ อะไรลูกอะไรลูกมาเดินตามอ๋อไอตัวนี้ผมปรับให้มันเป็นเดินอยู่นี่หว่าอ่ามาปล่อยโอเคนี่มาโอ้โหเป็นบล็อกแบบว่าบล็อกกองบล็อกมรกตที่โคตรจะเยอะทุกคนของพระราชาขี้นี่แหละนี่แหละอ่า เรียบร้อยเอ้ยกูว่ากูให้เจอรี่กูขึ้นไปเป็นพระราชาดีป่าวะ มึงเป็นใครอ่ะมึง มึงเป็นใครทำไมมึงมาอยู่ในเป็นพระราชากูได้วะฮะไอ้บ้าเอ้ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงอย่ามาเดินผมแดงดิเออเดี๋ยวถอยไปโดนประหารนะเว้ยอะโธ โอเคอันนี้ก็จะเป็นหนูของเราทั้งหมดที่เรามีนะทุกคนก็ตามนี้แล้วกันแล้วก็ part นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเราเล่นกันมายาวนานมากประมาณอุ้ยห้าสิบกว่า part เล่นมาประมาณเดือนกว่าๆเลยก็ถามว่าทำไมถึงจะเลิกเล่นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรทำแล้วช่วงหลังๆแล้วก็มันก็มีแต่หนูแล้วก็หนูแล้วก็หนูอ่ะเออมันก็เหมือนเดิมๆแต่ว่า item มันก็ค่อนข้างที่ craft ยากเนาะเป็น mod ที่จะต้อง เอ่อฟาร์มเยอะพอสมควรเลยทุกคนผมว่านะแล้วก็ที่ทำซีรีส์นี้ขึ้นมาหรือว่าผมทำซีรีส์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ mod ได้ง่ายขึ้นมาแบบมาเล่นมาหากันก็ขอบคุณมากแล้วกันมาไหนๆแล้วก็เราจะไม่ได้เล่นซีรีส์แล้ว เราก็จะมาทำการ game mode เดี๋ยวนะต้องกดไปอืม Game mode ได้ไหมเดี๋ยวลองดิ เอ่อ อ่ะมาไหนๆเราก็จะไม่ได้เล่นซีรีส์แล้วเนี่ยนะครับผมเราจะมาเช็คดูกันดีกว่าว่า mod หนูเนี่ย item หนูแต่ละอย่างหนูมีลักษณะเป็นยังไงอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่เวฟผมยังไม่เห็นหนูแบบนั้นเลยผมยังไม่เห็นหนูแบบนี้เลยวันนี้เราจะมาดูกันว่าหนูแต่ละตัวเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยช่วงนี้เทรนกำลังมาฮิตเลยเล่น Minecraft ยี่สิบสี่ชั่วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เล่น Minecraft หนึ่งร้อยวันซึ่ง Minecraft ซีรีส์นี้นะครับผมผมเล่นไปทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าวันทุกคนสังเกตไหมเนี่ยบริเวณนี้บริเวณนี้อ่ะดูดีๆนะเห็นไหมหกร้อยยี่สิบห้าวันใน Minecraft ก็โอ้โห เยอะอยู่นะ <laughs> นะ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไอเทมแต่ละอย่างนะครับผมทำอะไรให้หนูเราได้บ้างโดยการที่เราจะเอาเจอรี่ของเราเนี่ยมาเป็นหนู เอ้ยเอาเจอรี่ดีกว่าไม่เอามึงกูจะเอาเจอรี่เอาโชว์ลูกรักกูเจอรี่ไปลูกเออเดี๋ยวเราโดยการที่เราจะเอาเจอรี่นะครับผมเป็นตัวอย่างรู้สึกวินชามากเลย เป็นเจอรี่ของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างในการทำอ่าสายของอ่าหนูแต่ละตัวกันอ่ามา เริ่มกันเลยทุกคนคือมันมีไอเทมบางอันที่แบบว่ามันจะทำให้หนูกลายร่างแบบเท่ๆได้เนาะมาเรามาดูดีกว่าว่าลักษณะของหนูจะมีอะไรกันบ้าง อันนี้โอ้โห ไอเทมมาเยอะเหมือนกันนะมีอันนี้มีอันนี้โอ้ยมีไอเทมไก่ด้วยมีอานมีนู่นมีนี่มีนั่นมีโน่นมีเยอะมากครับแล้วก็ข้างบนนี่เป็นของเทพๆนั้น มาเรามาดูนี่ คืออะไรไม่เปลี่ยนอันนี้ไม่เปลี่ยนเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนเดี๋ยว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 อันนี้เปลี่ยนเดี๋ยวกูถอดก่อนอ๋อเป็นอะไรอ่ะหนูแครอท <laughs> ใส่ปีกได้ไหมไม่ได้อ่ะเฮ้ยเป็นหนูแครอทอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะแล้วก็เป็นนี่แหละอันนี้น่าจะเป็นนางฟ้าเฉยปะไม่น่าจะทำอะไรได้นะเออน่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจ หนูโครงกระดูกอ๋อมีหนูโครงกระดูกด้วยฮะเป็นคือแบบเป็นกระดูกหนูเลยโอ้โหเหมือนเหมือนความรู้สึกกูเหมือนแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรตุ๊กแกแห้งอ่ะทุกคนเคยเห็นปะคือจิ้งจกที่ตายแล้วมันแห้งอ่ะ <laughs> เหมือนมากเลย แล้วก็ใส่อานเนี่ยใส่อานนี้ก็เราทำอะไรได้เหรอ ไม่น่าจะทำอะไรได้หรือว่าเราสามารถ บังคับเขาไม่ขี่ตัวอะไรได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแล้วก็เป็นไก่นะครับอ๋อ อันนี้น่าเป็นหนูขี่ไก่ อ๋อโอเค เฮ้ยตีไก่ได้ด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดิทุกคนเอาพกมาดิ ยิงไก่อ๋อไก่ไม่ drop ทุกคนเราถอดแล้วใส่ใหม่ได้ไหม เหมือนจะ ไม่ได้ <laughs> drop ไก่ตายไปแล้ว โอเคต่อไปครับผมหนู iron golem ไหนดูซิ ไหนดูดิลูกหนู iron golem เป็นไง กูก็ไม่เห็นเป็นหาเลยเลยอ๋อมันเหมือนจะได้เลือดไปหนึ่งร้อยเฉยๆทุกคนแล้วก็มีหนูอันนี้ด้วยอ่ะอ๋อมีใส่ <laughs> มีเบ็ดอันนี้ด้วยเล็กน้อยอ่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวดูซิอ่ะไม่น่าจะมีอะไรนะอันนี้ก็น่าจะ basic แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะรู้อันนี้คืออยากจะรู้ส่วนตัวนะเว้ยผมอยากจะรู้ว่าแต่ละอันมันกลายร่างยังไงคืออันเนี้ยอะไรอันนี้เราลองไปแล้วอันเนี้ยอะไรอันเนี้ยอะไรโอ้โหปลดล็อกความสำเร็จด้วยอ่ะอันนี้เราเราอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะเออแล้วก็มีอันเนี้ยอะไรอันเนี้ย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 กูสงสัยที่สุดละอะไรผมจะเลือกเฉพาะอันที่ผมสงสัยนะอันนี้ด้วยคืออะไรผมจะดูนะว่ามันคืออะไรอ่าแล้วก็มีเป็นอะไรอีกที่มันน่าสงสัยอันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันผมว่าไอ้ที่เลือกมาหลายๆอันเนี่ยน่าจะสามารถทำให้หนูแปลงร่างได้เว้ยนี่ใส่ไปแบมคืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหนูเป็นไรร้องไห้ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้ทำไมโอ้น่าสงสารโอเคอันนี้ถอดออกอันนี้น่าเป็นฮะอะไรอ๋อเป็นหนูเวทมนต์ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอาบัง <laughs> ผมไม่ได้เหยียดนะเว้ยแต่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆเว้ยคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นหนูเวทมนต์นะทุกคนอันนี้น่าจะใช่ฮะโอ้กูนึกว่าจะแต่งตัวเวทมนต์อันนี้เป็นหนูผีอันนี้เราก็เจอแล้วอันนี้เป็นสายฟ้าเนี่ยอันนี้ผมสงสัยที่สุดแล้วมันมันทำอะไรได้ไหมคือคืออะไรคือมันแบบมันแข็งแกร่งหรือยังไงวะคือมึงอันนี้ผมงงมากอ่ะเรามาดูกันต่อไปเดี๋ยวซาตานโอ้แกร่างเป็นหนูไฟอันนี้แหละอันนี้ก็หัวพยักหน้าเฉยไม่มีอะไรแต่สิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุดตอนนี้มาทุกคนผมอยากจะลองเสกขึ้นมาดูเหมือนกันอ่าอันนี้คือเราเล่นแล้วนะกูไม่เล่นต่อแล้ว <laughs> ไม่ต้องพี่แม่เสกของอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะไอ้มันจะมีอยู่อันนึงอ่ะนี่ไงนี่อันนี้แหละสิ่งที่กูอยากจะเล่น <laughs> กูอยากจะเล่นอันนี้มานานแล้วทุกคนเดี๋ยวมันเป็นสิ่งที่กูอยากจะทำมากแต่กูไม่มีเวลาไปทำมาลูกมาเดี๋ยวพ่อจะพาเอไปทำนะโอเคเฮ้ยเราลองนี่มันจะเป็นยังไงวะเออถ้าถ้าเราลองมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากลองอ่ะเอออยากลองอยากลองอันนี้มามาปุ๊บอ่าโอเคกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายกระจายอ่าโอเคแบมว้าว <laughs> แบมว้าวเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยจับมานี่ปล่อยนี่อ่าจับมานี่ปล่อยนี่เลยนี่มาจับมานี่มึงมาปล่อยนี่อ่าโอเคเดี๋ยวนะเราเปิดเสียงดิโอ้ <laughs> คือเสียงได้มากอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุยอ่ะคุยคุยคุยไหนว่าคุยคุยจ้าคุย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 อยู่ไหนอ่ะมีไหมคุยอยู่คุยไม่น่าจะอยู่ในนี้คุยน่าจะอยู่ในนี้ไม่ใช่คุยอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยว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 ดีซีจะคุยโอเคมาเดี๋ยวมาลองดิอ่าเราปรับให้ follow me แล้วกันฮึบ ตามข้ามา พลเครื่องบินทั้งหลายตามข้ามาไอ้พลเครื่องบินทั้งหลายทำไมมึงไม่เลี้ยวไม่บินมาหากูเนี่ยแหละ คืออะไร มึงบินติดอ๋อมันติดกันนี่เองมามาลูกมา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 ตามพ่อมาลูกตามพ่อมาเออบังคับบังคับเครื่องบินมาบังคับเครื่องบินมาเร็ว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 บังคับมาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปไกลเขาจะตามเราไหมทุกคนเดี๋ยวลองดูดิ ฮึบ อ้าว เงียบกิ๊บพวกมึงมันเนรคุณ พวกมึงมันเนรคุณไม่ตามกูไม่ตั้งตัวเลยบ้าเอ้ยเดี๋ยวเราลองเราต้องเป่าให้เขากลายเป็นอยู่นิ่งๆทุกคนอยู่นิ่งๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูอยู่อยู่นิ่งๆนะฮึบ อ่าล่วง ล่วงทุกลำโอ้โห เรียบร้อย อ่าลำดับต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วนะผมสิ่งที่ผมค้างคาใจมาเนิ่นนานว่าผมสามารถโค่นบอสได้ทุกตัวในเกมหรือยังอ่าแต่ผมว่ามันน่าจะยังว่ะ เออนะเรามาดูดีกว่าว่ามันมีไข่ตัวอะไรกันบ้างนะครับตัวแรกมาแบม ไอตัวนี้เป็นผีอ่าเขาเรียกว่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะทำลายแมปกูอย่างนี้ไม่ได้นะเอาบังอาจบังอาจเอาปืนไอเครื่องบินก็ยิงสวนมาทุกคน ดูดิดูดิเฮ้ย กูไม่อยากจะเอาบอสมาแบบไม่อยากจะเอาราชามาฟัดว่ะ <laughs> ว่าถ้าราชามาฟัดนี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โอ้โห โอเคตอนนั้นเราเคยที่บอกว่าเราไปเสกในโลกหนูด้วยเออปะไปเสกในโลกหนูกันดีกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่านี้เราไปเสกดูว่าเราอันนี้เราเคยเจอแล้วนะตัวนี้เราเคยเจอแล้วแล้วก็ชนะแล้วฆ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อไปไหนดูซิตัวไหนที่เรายังไม่เคยเจอจะมีหรือเปล่าผมว่าไม่น่ามีนะเราหรือว่ามีปะ แบมอันนี้เคยเจอแล้วครับผม อันนี้ผมเหมือนกับยังเคยเจอปะ เออเคยเจอดิอันนี้เคยเจอแล้วอันนี้เคยเจอแล้วใช่อันนี้เคยเจอแล้วทุกคน อันนี้อันนี้โอ้โหอันนี้ไอ้เหี้ยนี่เจอบ่อย อันนี้สร้างกันแล้วนะครับอันนี้ตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาแล้วโอเค เอ้ยเราเราเราไม่พลาดทุกตัวเลยนะเออเราก็ได้ทุกตัวเลยนะ อันนี้เจอโคตรบ่อย อันนี้น่าเป็นเวทมนต์ทุกคนอ่าโอเคตัวเวทมนต์นี้เราก็เจอแล้วฮะอ่าโอเคมาลำดับต่อไป แบม เฮ้ย เชี่ย มาเหนือว่ะ ตัวเฮียอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยมาเหนือว่ะหนูหนูขี่เรือ Pirate of the Caribbean โอ้ยตัวตัวนี้เรายังไม่เคยเจอเลยใช่ไหม ดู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 อ๋อทำไมมันตายอ่ะอ๋อ เดี๋ยวทำไมเรือจมอ่ะทุกคนผมไม่เข้าใจ ไหนอะทำไมทำไมเรือมันจมน้ำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดันลงน่ะ อ๋อเรือจมน้ำเฉยอยู่บนบกได้อยู่ในน้ำตายอย่างนี้เหรอแล้วก็หนูผีนะครับหนูผีอันนี้เราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันใช้ item อะไรในการทำเนาะแล้วก็นี่คืออะไร อ๋อไอเครื่องบิน โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามมาตลอดนะครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงที่ติดตามซีรีส์นี้มาอย่างยาวนานแล้วก็เจอกันใหม่ในซีรีส์หน้านะครับผมซีรีส์นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากฮะเจอกันใหม่ซีรีส์หน้าซีรีส์สวัสดีครับไปแล้วฮะหวังว่าทุกคนจะเล่นไปนะเดี๋ยววิวจะทิ้ง mod ที่เคยเล่นทั้งหมดใส่ไปที่ใต้ลิงก์อันนั้นแหละคือเซต mod ที่ผมเล่นทั้งหมดในซีรีส์นี้สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ดาวน์โหลดแล้วเล่นได้เลยฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม thank you นะครับผม ขอบคุณ ห้าสิบกว่าบาท thank you เออกูจะได้ไปซีรีส์ใหม่แล้วเว้ย